สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่องซากาโมโตะเดย์และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาอัปเดตมังงะตัวเต็มซากาโมโตะเดย์ในตอนที่ 234 จากในตอนที่แล้วเราก็ได้เห็นความแข็งแกร่งของแฝดคนพี่นะครับซึ่งประเมินว่ามีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกออเดอร์เลยทำให้นักเรียนที่อยู่ใน JCC ณขณะนี้นะครับไม่สามารถรับมือได้พอเปิดมาในตอนนี้นัตสึกิเนี่ยก็โดนโจมตีโดยแฝดคนพี่นะครับที่ใช้กระบองฟาดไปแล้วก็เลือดออกมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งมาฟูยุหรือน้องชายของเขาเนี่ยก็เข้ามาห่วงพี่นะครับเพราะว่าเห็นแผลแล้วก็เลือดออกนัตสึกิก็เลยได้บอกกับมาฟูยุและนาโอะนะครับว่าให้พวกเขาเนี่ยไปรวมกับพวกอามาเนะแล้วก็หนีไป และจากนั้นก็ได้ตัดมาที่ฝาแฝดนะครับผมซึ่งแฝดคนน้องที่ได้พี่ชายช่วยจากการจมน้ำเนี่ยก็เข้ามาวีนใส่พี่นะครับว่าเลิกช่วยฉันสักทีได้ไหมพี่ พวกสวะแบบนี้เนี่ยฉันคนเดียวก็จัดการได้แล้วสบายบือเลย แต่พี่เนี่ยดันเข้ามายุ่มย่ามจนฉันเนี่ยรวนไปหมด ซึ่งแฝดพี่เลยบอกว่าถ้างั้นเธอเนี่ยก็อย่าขยันพลาดนักสิพี่ก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปยุ่มย่ามสักหน่อย ตัดมาที่มาฟูยุนะครับได้ถามกับนัตสึกิว่าจะให้หนีไปเนี่ยนะพูดอะไรของพี่นะนัตสึกิเลยบอกว่าพวกเราเนี่ยชนะพวกนั้นไม่ได้รีบหนีไปมาฟูยุเลยถามว่าแล้วพี่ล่ะนัตสึกิเลยบอกว่าไปบอกพวกซากาโมโตะซะว่าห้ามมาที่ JCC เด็ดขาด และจากนั้นนัตสึกิเนี่ยก็ได้ถอดเสื้อล่องหนของตัวเองนะครับแล้วก็เอาไปคุมตัวน้องชาย และจากนั้นก็ได้จับนาโอะเนี่ยมาสัมผัสกับมาฟูยุนะครับแล้วก็ได้บอกว่าพยายามให้ตัวติดกับมาฟูยุเข้าไว้ และจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้ล่องหนนะครับนัตสึกิก็ได้จับ2คนเนี้ยเหวี่ยงโยนออกจากหน้าต่าง JCC ไปเลยนะครับเพื่อให้หนีออกไปแล้วก็ไปบอกกับพวกซากาโมโตะว่าอย่ามาที่นี่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีศัตรูอยู่ ตัดมาที่นัตสึกิในตอนนี้ก็ได้ยืนอยู่คนเดียวเลยนะครับเสื้อล่องหนก็ไม่มีแล้วได้ประชันหน้ากับ2พี่น้องฝาแฝดไซองจิแฝดน้องเลยบอกว่าคิดจะต้านพวกเราเอาไว้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนะคนเป็นพี่เนี่ยชอบทำตัววุ่นวายไม่เข้าเรื่องกันหมดหรือไงนะน่ารำคาญเป็นบ้านัตสึกิเลยบอกว่าแต่พวกที่เด็กกว่าเนี่ยก็ชอบทำตัวอวดดีกันซะทุกคนเหมือนกันนั่นแหละวุ่นวายชะมัดเลย จากนั้นนัตสึกิก็ได้หยิบอาวุธของตัวเองออกมานะครับเป็นเหมือนระเบิดนะครับโยนไปทาง2พี่น้องนี้ และจากนั้นนัตสึกิเนี่ยก็วิ่งหนีเลย ซึ่ง2พี่น้องนี้ก็พยายามวิ่งตามนัตสึกิมานะครับจนกระทั่งมาถึงในที่ที่หนึ่งนะครับนัตสึกิที่วิ่งหนีอยู่เนี่ยก็ได้หยุดแฝดคนน้องก็ได้ทำการใช้ปืนแกลลิงกันเนี่ยยิงแสกหน้านัตสึกิไปนะครับพร้อมกับบอกว่าเอาแต่หนีอยู่ได้นะจบสักทีขอบใจที่ช่วยอุตส่าห์เหนื่อยมาตั้งนาน แต่ทว่าเมื่อปืนยิงไปเนี่ยครับปืนมันกลับยิงไม่โดนนัตสึกินะครับเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยมาคั่นตัวนัตสึกิเอาไว้นัตสึกิเลยบอกว่าจากตรงนี้นะยิงมาไม่ถึงชั้นหรอก และจากนั้นพื้นที่ที่พวก2พี่น้องฝาแฝดนี้อยู่เนี่ยครับก็ได้เกิดเหมือนกระแสไฟฟ้าห้องเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนนะครับกลายเป็นห้อง ICU นัตสึกินะได้บอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นห้อง ICU ล่องหนที่เขาเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ซ่อนตัวซากาโมโตะแต่ในตอนนี้เนี่ยก็ต้องเอามาใช้กับ2พี่น้องนี้นะครับเพื่อกักตัว2พี่น้องนี้ให้ติดอยู่ในห้องนี้นั่นเอง ซึ่งแฝดคนน้องเนี่ยก็ได้โวยวายนะครับว่าอย่ามาล้อกันเล่นนะเว้ยปล่อยพวกเราออกไป แล้วจากนั้นก็พยายามยิงปืนทำลายกำแพงของห้องนี้นะครับแต่ทว่ากำแพงห้องนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับนัตสึกิบอกว่ากำแพงเนี่ยทำมาจากโลหะผสมพิเศษนะครับแรงของมนุษย์ไม่สามารถทำลายมันออกมาได้แน่นอนนัตสึกิเนี่ยก็ได้ใช้ thermography ส่องเข้าไปในห้องนี้นะครับเพื่อดูว่าสองพี่น้องนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คือห้องมันเป็นเหมือนแบบห้องล่องหนใช่ปะแล้วมันก็สามารถส่องเข้าไปได้โดยใช้ thermography หรือว่าอุปกรณ์กล้องของนัตสึกิที่ผลิตขึ้นเนี่ยก็จะเห็นด้านในได้ซึ่งนัตสึกิเนี่ยก็ได้ส่องไปที่หน้าตาของเจ้าแฝดคนพี่แล้วก็เริ่มรู้สึกแปลกๆนะครับว่าไอ้หมอนี่คิดจะทำอะไรแฝดคนพี่เนี่ยก็ได้คุยกับนัตสึกินะครับบอกว่าไม่ดีเลยนะเล่นพูดออกมาเองแบบนี้เนี่ยบอกว่าแรงมนุษย์ไม่มีทางทำลายได้ใช่ไหมงั้นก็แปลว่าถ้าเกิดเป็นแรงที่มากกว่านั้นก็สามารถทำลายได้สินะและจากนั้นเราเนี่ยก็จะค่อยๆเห็นเจ้าแฝดคนพี่เนี่ยค่อยๆเอาอาวุธขึ้นมานะครับแล้วก็ทำท่าทางกำลังง้างโจมตีทำลายกำแพงนัตสึกิก็สัมผัสได้เช่นกันนะครับว่าพลังงานนี้มันเนี่ยเกินกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้ซะอีกนะครับจากนั้นเจ้าแฝดคนพี่ก็ได้โจมตีทำลายกำแพงล่องหนทะลุออกมาได้นั่นเองนะครับแล้วก็ได้บีบคอนัตสึกิพร้อมกับบอกว่าแล้วก็นะฉันอ่ะยังคาใจอะไรอยู่อย่างหนึ่งทำไมนายเนี่ยถึงต้องทำห้อง ICU ล่องหนขึ้นมาด้วยล่ะซากาโมโตะเนี่ยกำลังมาที่ JCC ใช่ไหมและจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปยังรถของคุณซากาโมโตะนะครับที่กำลังเดินทางมาที่ JCC พร้อมกับคุณซากาโมโตะที่นอนอาการโคม่าอยู่แล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับมังงะซากาโมโตะเดย์ในตอนที่ 234 สรุปในตอนนี้นัตสึกิก็ลุยเดี่ยวนะครับผมส่งน้องแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยออกไปจาก JCC เพื่อไปบอกกับรถของซากาโมโตะที่กำลังเดินทางมาที่นี่ว่าอย่ามานะครับเพราะว่ามีศัตรูที่แข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วเขาก็รับมือคนเดียวเลยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆนัตสึกิเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่จุดนี้ก็เป็นอีกจุดที่ผมค่อนข้างชอบมังงะซากาโมโตะเดย์นะก็คือแม้ความแข็งแกร่งมันจะต่างกันมากๆอย่างเซบะกับไอแฝดคนพี่เนี่ยคือมันห่างกันแบบสุดขั้วเลยแฝดคนพี่มันอยู่ในระดับออเดอร์ใช่ไหมแต่ว่าเซบะเนี่ยยังเป็นนักเรียน JCC อยู่ด้วยซ้ำแต่ว่าเขาอะสามารถซื้อเวลาได้ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถหยุดได้โดยตรงแต่ว่าก็สามารถใช้ trick ต่างๆหรือความฉลาดของเขาเนี่ยในการซื้อเวลาศัตรูล่อให้ศัตรูเนี่ยเข้ามาติดในกับดักของเขาซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าในโลกของมังงะซากาโมโตะเนี่ยความฉลาดแล้วก็กลยุทธ์เนี่ยครับยังคงเป็นปัจจัยสำคัญในการต่อสู้ไม่ใช่แค่มีพลังที่แข็งแกร่งเหนือมนุษย์เท่านั้นที่สามารถเอาชนะได้แต่ว่าบางทีเนี่ยกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆก็สามารถพลิกแพลงจนเอาชนะในการต่อสู้ได้นะครับเอาชนะในการต่อสู้ได้ถือว่าค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยนะสำหรับมังงะซากาโมโตะแต่นั่นแหละครับอย่างที่เห็นว่าในตอนนี้เซบะเนี่ยถึงแม้ว่าจะยื้อได้แต่ว่าก็ยื้อได้นิดนึงนะครับผมเพราะว่าไอห้องที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาดันไปพูดว่ามันเป็นห้องที่ทำมาจากโลหะชนิดพิเศษนะครับแรงของมนุษย์เนี่ยไม่มีทางทำลายมันออกมาได้แน่นอนแต่ทว่าไอ้เจ้าแฝดคนพี่เนี่ยมันไม่ใช่แรงมนุษย์นะครับผมคือเอากระบองฟาดทีหนึ่งเนี่ยห้องถึงกับพังออกมาเลยและมันก็รู้แล้วนะครับในตอนนี้ว่า ซากาโมโตะกำลังเดินทางมาอย่างที่นี่นะครับเพราะมันเป็นสาเหตุที่ทำไมนัตสึกิถึงสร้างห้อง ICU ล่องหนขึ้นมาก็เลยเดาว่าซากาโมโตะน่าจะมาที่นี่ซึ่งก็ต้องมารอดูกันในตอนหน้านะว่าใครจะมาช่วยนัตสึกินะครับเพราะยังไงก็ต้องมีคนมาช่วยนัตสึกิคนเดียวเนี่ยไม่ไหวแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ชุดล่องหนก็ไม่มีแล้วใช่ไหมได้ฝากไปกับน้องแล้วผมคิดว่าพวกมาฟูยุเนี่ยก็น่าจะไปถึงยังรถของพวกซากาโมโตะนะครับแล้วก็ไปแจ้งข่าวสารว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นและก็น่าจะส่งใครสักคนเนี่ยมาช่วยนัตสึกินะครับซึ่งคนที่มีโอกาสจะมานะครับผมคิดว่าคนแรกคือคินดากะนะครับเพราะว่าคินดากะก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับออเดอร์และก็เป็นคนที่ว่างอยู่ตอนนี้นะครับยังไม่ได้ลงไปสู้กับใครก็น่าจะมีโอกาสเข้ามาช่วยนัตสึกิหรืออีกคนหนึ่งที่มีโอกาสเหมือนกันก็คือชินนะครับผมเพราะว่าถ้าชินมาเนี่ยก็น่าจะได้กระแสดีนะครับผมเพราะว่านัตสึกิกับชินเนี่ยก็มีแม่ยกเยอะซึ่งผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดระดับออเดอร์มาสู้กับเจ้าแฝดคนพี่เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะดูเหมือนไอ้แฝดคนพี่นี้เนี่ยมันไม่ใช่ระดับออเดอร์แบบกิ๊กก๊อกอะมันคือออเดอร์แบบ top top เลยออเดอร์แบบกลางๆสำหรับผมเนี่ยคือพวกแบบคามิฮาเตะอะไรพวกนั้นใช่ปะแต่ผมรู้สึกว่าเจ้าแฝดคนพี่คนนี้คือมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับออเดอร์แบบนางุโมะชิชิบะซากาโมโตะอะไรแบบนั้นเลยถ้าเกิดว่าได้คนระดับนั้นเนี่ยเข้ามาสู้กับเจ้าแฝดคนพี่นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการต่อสู้ที่สนุกน่าดูนะครับผมแต่ว่าใครจะเข้ามาช่วยนัตสึกิอันนี้ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับแล้วจริงๆนัตสึกิกับเจ้าแฝดคนพี่นี้เนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันนะก็คือมีน้องที่ชอบทำอะไรแบบพุ่งๆอ่ะคือน้องของนัตสึกิเนี่ยหรือว่ามาฟูยุนะครับก็เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังพี่ตัวเองสักเท่าไหร่ส่วนน้องสาวฝาแฝดคนนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับผมคือไม่อยากให้พี่เข้ามายุ่งเพราะว่าเธอสามารถจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองได้แต่ก็มักจะพลาดอยู่บ่อยๆจนพี่ชายเนี่ยต้องเข้ามาห้ามทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการต่อสู้ของพี่ชายที่พยายามปกป้องน้องด้วยนั่นเองก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ